สวัสดีครับคุณช่องไบ
ว้าว
Channel เย้
เย้
วันนี้เราจะมาทายเลขปริศนาในใจคนนะครับ
อ่ะแล้วตอนนี้ผมขึ้นมานี่ทำไม
อ่า
เอ้
นี่อย่าลืมสปอนเซอร์ของเราขนมทองม้วนจันหอมอร่อยพอดีคำ
ย สปอนเซอร์ ขายตั้งแต่เด็กนะครับ
เออขายตั้งแต่ผมอายุหกขวบครับ
ขายตั้งแต่ผมอายุสี่ขวบนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ นี่น่ากินมากงามงาม โอเคเดี๋ยวมาทายเลขกันเลยครับ
กิน นะ
เราจะทายเลขทั้งหมด ห้าคนละห้าครั้งนะครับ
อุ้ยสิบดีกว่า
ก็คือให้ทายให้ทายสามครั้งในหนึ่งรอบก็คือคนหนึ่งเขาจะคิดเลขปุ๊บแล้วอีกคนหนึ่งก็ต้องทาย
คนละสามครั้งดีกว่า
ใช่เอาสามครั้งแล้วก็คนอีกคนหนึ่งต้องทายว่าเลขนั้นคืออะไรทายได้สามรอบถ้าทายไม่ไม่ถูกก็คือ ก็คืออีกคนหนึ่งที่คิดอ่ะได้หนึ่งคะแนนไปเลยครับ เห็นไหมได้ไหมโอเคได้เลยได้เลย
ฮะถ้าคนที่ถ้าคนที่เออถ้าคนที่คิดไว้แล้วอีกคนหนึ่งทายถูกแต่ว่าคนที่คิดไว้ได้ถูกได้ถูก
ไม่ใช่ก็คือคนที่
ได้ได้คะแนน
คิดไว้แล้วอีกคนทายถูกอีกคนนั้นก็ได้คนที่คิดก็ไม่ได้แต่ถ้า
โอเค หนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบ
นะครับแต่ว่าคนที่คิดไว้อะแล้วอีกคนนึงตอบไม่ได้อีกคนที่คิดคือได้คะแนนคะแนน
เสียงรถถังมา
ใช่ไหม ใช่ครับเราทายกันเลยเริ่มจากใครครับ
เริ่มจากยาง
ใครจะเป็นคนคิดก่อนใครชนะเป็นคนคิด
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงยาว
แล้วผมได้คิดก่อน อะไรครับ
จับตายไหม ต้องเออเดี๋ยว
โอเค
แปดผิดสามเลขครับ
ให้เลือกสามเลข
ห้า
ผิด
ศูนย์
ผิดคำตอบคือสามครับ
เท่าไหร่ครับ ไอ้เกือบถูก
ผมได้หนึ่งคะแนน ประจำต้องคิดครับ
เฮ้
หก
ผิด
หนึ่ง
ผิด
สี่
ผิดคำตอบคือห้าครับ
โอวัตได้
หนึ่งคะแนนตอนนี้เสมอถ้ามียกบนนับนะ
หนึ่งคะแนน เออถ้าสมมติต้องมีโลโก้นั้นแน่นอนคิดก่อนเอาเลขอะไรดี เออ โอเค
แปด
ถูกเฮ้ยวัตตันได้สองคะแนนแล้วครับผมได้หนึ่งคะแนน
เดา
อะไรอ่ะผมได้ถูกลูกแบบ
อ่ะหนึ่งสองให้กี่แล้ว
สาม
ผิด
หนึ่ง
ผิด
เจ็ด
ผิดคำตอบคือสิบครับ
อ่าวัตตันได้สามได้หนึ่งนะครับนี่ผมย่อรอบสุดท้ายเลยครับ
มัมมัมมัม
ผมต้องให้บัตตันตอบผิดแล้วผมต้องตอบถูกถึงผมจะได้เท่าบัตตันนะครับ คิดก่อนเอาเลข โอเค
เจ็ด
ผิด
ห้า
ผิด
สาม
ผิดกลายคือสองโอ๊ย ผมได้สองคะแนนถ้าต้นคิดแล้วผมตอบถูกคือเสมอกันเรามีโบนัส
อ่ะมา
ยัง ห้า
เจ็ด
หนึ่ง
เจ็ด
ศูนย์
สิบเก้า
เขาตอบบัตตันได้สี่คะแนนผมได้สามคะแนนครับเพราะตันเลือกเก้าไว้
เฮ้ย
คือบัตตันเป็นผู้ชนะ
จ้าปุ๊บ
เอาเนี่ยแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
subscribe กดกระดิ่ง
แล้วก็อย่าลืมนี่
อ๋ออย่าลืม
ถ่ายครั้งหนึ่ง
ช้าหนึ่งขนมทองมันจะหอม
อร่อยพอดีคำอร่อยไม่ทุกคำ
ทุกคำอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับอยู่ที่โลตัสสีนะ
รสกล้วยหอม
อยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์นะครับ
เออเออเดี๋ยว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 
อยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กดใครกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด ครับบ๊ายบายไปเลย